แค่เกิดเป็น Gen Z ก็จนแล้วคำพูดนี้เกินจริงไปหรือเปล่า บอกตรงนี้เลยว่าอาจจะไม่เกินจริงค่ะ เพราะเจเนอเรชันนี้เขาจะต้องเจอกับความยากลำบากกว่าที่เราคิด เพราะตั้งแต่พวกเขาเกิดมานะคะ เขาก็ต้องเจอกับวิกฤตใหญ่ถึง 2 ครั้ง นั่นก็คือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ แล้วพอเข้ามหาลัยก็ยังโดนโควิด-19 มาซ้ำเติมอีก เฮ้ยช่างเป็น gen ที่น่าสงสารจริงๆ นั่นจึงทำให้งานอะหาได้ยากมากๆ แล้วถ้าหาได้เนี่ยเงินก็น้อยสุดๆ แถมบางคนก็กู้เงินมาเรียนอีก เรียกได้ว่ายังไม่ทันมีงานทำก็มีหนี้รออยู่แล้ว นอกจากนี้แล้ว Gen Z ยังมีพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างเกินตัวค่ะ เพราะพวกเขาถูกโซเชียลมีเดียคอยปั่นให้ต้องมี ต้องกิน ต้องเที่ยวอยู่เสมอ แถมยังเป็นยุคที่ใช้จ่ายเงินง่ายกว่าการหาเงินมากๆ ไหนจะบัตรเครดิตหรือ Shop Now Pay Later แม้แต่ชาไข่มุกยังผ่อนได้ถึง 5 เดือน นั่นก็เลยทำให้พฤติกรรมการใช้จ่ายของพวกเขาเนี่ยแย่ลงไปอีก แต่ความทุกข์ทรมานของ Gen Z ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะนอกจากหนี้ที่เยอะเงินที่น้อยก็ยังมีงานที่ไม่มั่นคงอีกด้วย เพราะอยู่ในยุคที่ AI สามารถเข้ามาแย่งชิงงานของเราได้ทุกเมื่อ เรียกได้ว่าถ้าปรับตัวไม่ทันก็ทำให้ตกงานได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ละค่ะ จึงทำให้สถานะการเงินของ Gen Z นั้นจึงระสับระส่ายกว่ารุ่นไหนๆ โดยจากผลสำรวจนะคะ พบว่า Gen Z กว่าครึ่งหนึ่งไม่มีเงินเก็บที่เพียงพอสำหรับอยู่รอดได้เกิน 3 เดือน และถ้า Gen Z อยากจะมีความมั่นคงทางการเงิน เขาจะต้องพยายามมากกว่า Gen อื่นๆ แล้วในยุคที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยค่ะ ไหนใครที่เป็น Gen Z แล้วกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่บ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ